สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายหมดสุผู้สุคน FC เนาะ มื้อนี้ก็อยากมาเว้าพี่น้อง บ่มีคลิปลงเด้อมื้อนี้ เฮ็ดงานเมื่อย บ่มีเวลาคิดคอนเทนต์ออกแน่ ตอนนี้กำลังเลิกงานพี่น้อง กำลังย่างกลับห้อง ก็สิมาบอก FC หมดทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามเนาะ ก็ช่วงนี้ก็สิบ่มีคลิปเด้อพี่น้อง ก็สิพยายามถ่ายคลิปให้เบิ่งนะ ก็สิขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ก็สิพยายามหาถ่ายคลิปหรือว่าคิดคอนเทนต์ออกมื้อใดก็ฝากติดตามไว้พี่น้อง เผื่อมีคลิปใหม่เนาะ จะได้แจ้งเตือน ขอขอบอกขอบใจที่เข้ามารับชมแต่ต้นจนจบ เบิ่งคลิปจบแล้วก็อย่าลืมพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อม ผู้ใดถืกใจก็ดีเนาะ เราสิขอลาไปก่อน สำบายดี สวัสดีเด้อ เจอคลิปหน้าพี่น้อง